สวัสดีครับ วันนี้ไม่ต้องไปไหนนะครับ คลิปนี้ก็ ต่อเนื่องเลยนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมพูดไปเรื่องระยะต้นนะครับ มันสำคัญแค่ไหนนะครับ อันนี้มาดูว่า หญ้านะครับสำคัญแค่ไหนนะครับ การเอาหญ้านะ ผมไม่ได้พูด อืมรู้สึกว่าหญ้าเนี่ยจะไม่ได้พูด สักคลิปเลยนะครับ ยังไม่ได้พูดเลยนะ ก็คือหญ้าเนี่ย มัน ต่อเนื่องกันนะครับ คำว่าต่อเนื่องเนี่ยหมายถึงว่า วิธีการหยอดนะครับ มันต่อเนื่องกับสัมพันธ์กับหญ้านะครับ อย่างสมมุติว่าเราไถ ไถแห้งนะครับ ไม่มีความชื้นเลยนะเราปลูกแล้วก็วางสายน้ำหยดอย่างเงี้ย หญ้ามันจะขึ้นพร้อมกับข้าวโพดนะครับ แล้วมันทำให้ข้าวโพดเนี่ยมันแกนนะครับข้าวโพดมันโตไม่ไม่ ไม่เท่าที่ควรนะครับ อันนี้ ผมบอกเลยนะครับ ไม่มีวิธีไหนที่สู้ดึงน้ำใส่ในไร่นะครับ ไถแล้วก็ดึงน้ำใส่แล้วก็รอให้หมาดๆแล้วก็ปั่นหยอดนะครับ มันจะได้ต้นที่อวบนะครับ แล้วก็ไม่แล้วก็ได้ข้าวโพดที่เต็มที่นะครับ ไม่แกนไม่เหลืองนะครับ แต่เราก็ต้องปรับที่ให้ดีก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้ผมให้น้ำครั้งแรกนะครับ มาดูนะครับว่าหญ้าเพิ่งขึ้นนะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้เราจะไม่ปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดยาเก็บอีกทีนึงนะครับ เนี่ย เป็นอย่างนี้ทั้งไร่นะครับ หนึ่งก็คือเรา หยอดวิธีนั้นนะครับ มันจะทำให้หญ้าเนี่ยมันขึ้นช้านะครับ สองก็คือเราฉีดยาคุมนะครับ ยาคุมอาตาซีนยาคุมข้าวโพดนะครับ เฉพาะนะ นะครับ ฉีดไปเลยนะครับ ตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตั้งแต่เจ็ดวันแรกอะ่ะคืนแรกที่เราหยอดนับไปเลยครับเจ็ดคืน วันที่แปดก็คือฉีดนะครับ สามก็คือเราทำร่องนะครับทำรุ่นนะครับ เนี่ย แทกร่องให้มันร่องอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ดินก็กลบลงไปนะครับ เวลามันเจอต้นหญ้าที่มันโตแล้วมันก็ตายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือฉีดเก็บนะครับ ฉีดยาเก็บนะครับ ยาชุดนะ ของเจ๊ไต่นะครับ ตอนนี้มี ยาที่ฉีดกาดได้เลยนะครับ ผสมยาหนอนฮอร์โมนได้เลยอ่ะ ตอนนี้มีเท่าที่ผมดูนะครับ มีเจ้าเดียวนะของเจ๊ไต่นะครับ ชุดละพันสามพันสี่นะครับพันห้าแล้วแต่นะครับ ได้หกไร่แปดไร่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีท่านใดหาไม่ได้ก็เป็นยาเผาไหม้ปกตินะครับ ฉีดเป้เก็บตามร่องนะครับ คือมันโดนใบไม่ได้นะ มันจะไหม้นะครับ มันจะตายนะครับ เนี่ยผมก็มีหญ้าประมาณ ผมเอาหญ้าประมาณเท่านี้นะครับ มันก็อยู่นะครับ อยู่ดีนะตายดีนะครับ เดี๋ยวต้นไม้เนี่ยมันก็หญ้าก็ไม่โตแล้วนะครับหญ้าก็ตายนะ เหตุผลที่ทำไมถึงต้อง ไม่เอาหญ้าไว้นะครับ คือหญ้าเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่โทษอย่างเดียวนะครับ มันจะมีประโยชน์ด้วยนะครับ คือมันอุ้ม ความชื้นนะครับ แต่ว่านะครับ นะครับ เหตุผลที่เราไม่เอาหญ้าไว้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าหญ้าเนี่ยเวลาถ้าเราไว้ในไร่นะครับเราให้น้ำบ่อยๆได้ความชื้นเนี่ย หญ้ามันมีสิทธิ์โตแล้วออกดอกนะครับ ออกดอกแล้วเป็นไงนะครับก็คือเรายิ่งทำข้าวโพดเนี่ยหญ้ายิ่งเยอะในไร่นะครับมันไม่ได้นะครับ คุณจะมาบอกว่า ถ้าเรา เกี่ยวปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ฉีดฆ่ามันไม่ได้แล้วนะครับเม็ดมัน แก่แล้วก็ร่วงอยู่ในดินแล้วนะครับยิ่งเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยหญ้ายิ่งเยอะเยอะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ จนผลสุดท้ายเนี่ย เราใส่ปุ๋ยยังไงข้าวโพดก็ แพ้นะครับข้าวโพดไม่ได้กินนะครับไม่ทันหญ้านะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาหญ้าไม่อยู่ฉันไม่ได้ฉีดยาคุมแต่แรกข้าวโพดไม่โตขนาดนี้นะครับมันจะออกแกนๆหน่อยๆนะครับเหมือนขาด ขาดปุ๋ยนะครับพอเราใส่ไปมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหญ้ายังไม่ตายหญ้ายังอยู่ข้างในนะครับ อันนี้คือปัจจัยนะครับ อาหญ้าเนี่ยผมฉีดไปแล้วนะครับยาเมื่อวันก่อนนะกำลังตายนะครับ คือหญ้าเนี่ยเราฉีดสองคืนเนี่ยเราให้น้ำได้เลยนะครับไม่ต้องรอว่าหญ้าจะเหี่ยวไม่ต้องรอครับ ยาที่เรายาที่ผมฉีดไปเนี่ยมัน วันสองวันไม่ตายนะครับมันเป็นอาทิตย์นะครับกว่ามันจะตายนะครับ แต่พอหญ้าเขาได้รับยาไปแล้วเนี่ยมันจะไม่โตแล้วนะครับมันจะชะงักไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ยุบครับ เราสามารถทำ ตามกระบวนการได้เลยนะครับ คือใส่น้ำนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเนี่ย พอเวลาให้น้ำเสร็จเนี่ย เราให้เดินได้นะครับคือเดินได้ หมายถึงว่าเราเหยียบเข้าไปในร่องนะครับมันจะไม่เป็นรอยเท้านะครับ เดินเข้าไปเนี่ยเราก็หว่านปุ๋ยนะครับ นี่คือหว่านปุ๋ยรอบสุดท้ายนะครับรับรองครับ รอบนี้ท่วมหัวแน่นอนครับให้น้ำสองรอบท่วมหัวนะครับ ผมคิดอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมใช้น้ำหยดเนี่ย ถ้าน้ำอยู่ใกล้ๆเป็นน้ำคลองน้ำบ่อน้ำสระเนี่ยมันก็ดีนะครับ แต่ผมใช้น้ำราดนะเพราะน้ำผมเนี่ยมาไกลนะครับอยู่ไกลนะ จะดันมาแล้วมาพักมันก็เสียน้ำมันเสียเวลาไปอีกนะครับคือเราผมราดเอานะครับ มันก็แล้วแต่นะครับท่าน ท่านใดที่จะ ถนัดด้านไหนถนัดทางไหนนะครับ แต่ถ้าจะเอาอย่างผมเนี่ยยินดีเสมอนะครับ หรือ จะถามก็ได้นะครับแบบ ดีอย่างนั้นมันดีอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแถวนี้มัน ปลูกกันพอ เยอะอยู่นะครับประมาณสองถึงสามร้อยไร่นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพันธุ์ไม่เหมือนกันครับปุ๋ยไม่เหมือนกันดินไม่เหมือนกัน ระบบน้ำให้ต่างกันครับ มีหมดนะครับน้ำพุ่งน้ำลาดน้ำหยดนะครับ น้ำสปริงเกอร์นะครับ ฉีดยาก็มีหลายวิธีนะครับ มีทั้งเอาคนฉีดมีทั้งเอาเป้แบตนะครับ เครื่องยนต์แล้วก็โดรนนะครับแล้วก็เครื่องใหญ่นะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องใหญ่นะ โอเคนะครับ หญ้าเนี่ยผมก็ฉีดเครื่องใหญ่นะ ใช้ปั๊มสามสูบปั๊มฉีดยาติดบนรถอีโก้งเลยนะครับ ฉีดไปเลยนะครับ เวลาฉีดเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคนะครับ เดี๋ยวฉีดเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆนะ ก็คือเวลาผมฉีดยาเก็บหญ้าเนี่ยขั้นขั้นสุดท้ายใช่ไหมครับ สองสามวันก่อนเนี่ยมันจะเล็กมันจะมันมันจะเล็กกว่านี้นะมันไม่โตขนาดนี้นะครับ ก็คือเราฉีดยาหนอนเนี่ยเวลาเราฉีดยาหนอนเราจะเหงินขึ้นนะครับ ให้ยาเนี่ยมันตกลงยอดนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจี้แล้วให้ยอดพับเนี่ยมันยามันไม่เข้ายอดนะครับ อันนั้นมันจะไม่อยู่นะครับ เวลาฉีดยาหนอนนะ เวลาฉีดยาหนอนเรา ตวัดออกนะครับ เวลาตวัดเข้านะให้เราจี้ จี้ข้างล่างเข้ามานะครับ เนี่ยเราก็ทำวนลูปไปอย่างเงี้ยนะครับ วิธีที่ผมฉีดก็คือลากสายเข้าไปเลยนะครับ คือฉีดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ฉีดขวาก่อนแล้วก็กลับมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็จ้างคนลากลากกลับนะครับ เนี่ยเราก็เคลื่อนรถไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจนสุดไร่อย่างนั้นนะครับ อันนี้หกไร่ผมใช้ประมาณสี่ร้อยลิตรนะครับ น้ำนะ ยาหนึ่งชุดนะครับ ยาหนอนสี่ร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ หยิบอ่าปุ๋ย ปุ๋ยทางใบ ยี่สิบห้าห้าห้านะครับ หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็จับไปอีกสองสี่ร้อยลิตรอ่าสี่ร้อยซีซีนะครับ ประมาณนั้นนะ บอกหมดครับไม่มีกั๊กนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีนะครับ ที่ เข้ามาดูนะครับ ไม่ ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าทุกท่านจะติหรือว่าชมนะครับ เข้ามาดูก่อนได้นะครับ คนไหนที่สนใจ อาจจะได้ความรู้ไป ไม่มากก็น้อยนะครับ คือผมลองผิดลองถูกมา สามถึงสี่ ปีแล้วเนี่ย มันมันมันคือประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ผม เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ สี่ปีนะครับ คือดูชาวบ้านเขานะครับ เขาทำยังไงเอาข้อดีของแต่ละเจ้าเนี่ยมารวมกันไว้ที่นี่นะครับ ถ้าเรา เป็นมือใหม่เราปลูกครั้งแรกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูเขาเนี่ย เรามางมอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย คุณได้ผลผลิตมาคุณได้ไร่ละตันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะครับ ไร่ละตันคุณไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ทุนมันก็ห้าพันไปแล้ว คุณได้กำไรไร่ละสองพัน ไร่ละสองพันคุณไม่แค่ห้าไร่คุณได้หมื่นเดียว คุณทำข้าวโพดสี่เดือน คุณได้เงินหมื่นหนึ่งมันไม่คุ้มนะครับ คุณออกไปรับจ้างเดือนหนึ่งมันก็ได้แล้วนะครับ มันก็จะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีนึงนะครับ ว่าข้าวโพดเนี่ย มัน มันมีข้าวโพดชนิดไหนบ้างนะครับ มันมีหลายแบบนะข้าวโพดเนี่ย แต่ละสายพันธุ์นะครับ มีเบอร์อะไรบ้างนะครับ อันนี้อันนี้ผมพูดว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ เป็นข้าวโพดที่ใช้รถเกี่ยวเหมือนรถเกี่ยวข้าวนะครับ แต่มันเป็นปากปากเกี่ยวข้าวโพดนะ มันจะสีออกมาเป็นเม็ดนะครับ แล้วเราไปชั่งขายได้ตังค์เลยนะครับ มันไม่เหมือนอ้อยนะ ที่เราจะรอเป็นวีคนะครับ หรือไม่ก็รอปิดหีบนะครับ คือเราทำไร่ยังไง เราทำเกษตรยังไงเนี่ย เพื่อ ไม่ให้ง้อตลาดมากที่สุดนะครับ ทำพืชตัวไหนก็ได้นะครับ ที่คุณมันมั่นคงแล้วก็ยืนยาวนะครับ นะครับ ต้องพิจารณานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในนาเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องปลูกพืชที่เราทำมาอยู่แล้วนะ ปลูกข้าวปลูกถั่วอะไรเงี้ยตามหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีไร่แล้วคุณไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ผมแนะนำนะครับข้าวโพดนะครับ ลมไม่กลัวนะครับ ตอนนี้กลัวราคาปุ๋ยนะครับ แต่มันมีวิธีนะครับที่เราจะทำยังไงให้มันได้อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ยูเรียนะ เนี่ย ที่เห็นเนี่ยไม่ได้ใส่ยูเรียนะครับ ผมเดี๋ยวผมหว่านปุ๋ยรอบสองเนี่ยผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใช้อะไรนะครับ มันจะได้เป็นคลิปๆไปนะ จะได้ไม่งงนะครับ จะให้พูดทีเดียวหมดทั้งคลิปมันเป็นไปไม่ได้นะครับข้าวโพดมันรายละเอียดมันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็วิธีแต่ละแต่ละรอบของผมเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ ปุ๋ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ วิธีที่มันเหมือนกันคือวิธีให้น้ำแล้วก็วิธีหยอดนะครับ ส่วนระยะร่องอะไรก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะได้ตามเป้าหมายที่ต้องการนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกท่านเข้ามารับชมนะครับ ก็ภาพอาจจะสั่นๆนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ